พระอาจารย์ครับผมเคยได้ยินพระอาจารย์เทศน์ถึงเรื่องเป้าหมายอ่ะพระอาจารย์เปรียบเทียบเป้าหมายเหมือนกับภูเขาที่ตั้งนิ่งอยู่กับที่อ่ะ
อืม
แล้วเราเดินไปอย่างเงี้ยครับพระอาจารย์ช่วยอธิบายสร้างแรงบันดาลใจในการเดินไปหาเป้าหมายได้ไหมครับ
คือ ภูเขาเนี่ย มันอยู่กับที่
ครับ
ภูเขาไม่มีเท้าที่จะเดินหนีเรานะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราเดินไปหาภูเขาทุกวันโดยไม่หยุด
ครับ
วันหนึ่งเราก็ต้องต้องถึงยอดเขาอยู่ดีใช่หรือไม่
อืมครับใช่
เมื่อวานพระอาจารย์อ่านข่าวนะ คนพิการนะขาขาดทั้งสองข้างเลย
อืม
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
อืม
ว่าในที่สุดเขาก็ยังทำได้จริงๆ
ครับ
เก่งไหมล่ะ
เก่งครับ
คือขาขาดทั้งสองข้างนะ
อืม
เดินธรรมดาก็ว่ายาก
ครับ
แต่ชายคนนี้บอกว่าเดินธรรมดามันง่ายไป
อืม
ฉันอยากจะไปพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก
ครับ
แล้วเขาก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าเอเวอเรสต์คือภูเขาที่ข้าพเจ้าจะต้องพิชิตให้ได้
อืม ครับ
แม้ขาของข้าพเจ้าจะไม่พร้อม
อืม
เมื่อตั้งโครงการขึ้นมาเมื่อตั้งเป้าหมายแล้วเขาก็ฝึกหัดพัฒนาตนให้แข็งแรงแล้วในที่สุดก็ออกเดินทางไประหว่างทางนะเจอคนเสียชีวิตบนยอดเขาด้วย
อืม
เจอพายุหิมะด้วย
ครับ
แล้วก็หนาวเหน็บแทบล้มประดาตาย
อืม
แต่ในที่สุดชายคนนี้ก็พิชิตได้สำเร็จ
ครับ
เมื่อวานเขาจึงให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยว่าเขาเป็นคนขาขาดคนแรกของโลก
อืม
ที่พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกคือเอเวอเรสต์ได้สำเร็จจริงๆพระอาจารย์อ่านข่าวนี้แล้วก็รู้สึกว่า
ครับ ว้าว
อันที่จริงผู้ชายคนนี้นะไม่ได้พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุด
อืม
ทางกายภาพคือยอดเขาเอเวอเรสต์เท่านั้น
ครับ
เขาได้พิชิตยอดเขาในใจเขาด้วย
โอ้โหพิชิตยอดเขาในใจ
ใช่ก็คือการเอาชนะกำแพงที่อยู่ในใจภูเขาที่อยู่ในใจว่าใครต่อใครโยนคำพูด
ว้าว
เดินธรรมดาก็ยากแล้ว
ครับ
แกจะไปลำบากบนยอดเขาเอเวอเรสต์ทำไม
ครับ
ภูเขาแห่งคำดูถูกไง
ครับอืม
ที่ชายคนนี้สามารถเอาชนะได้สำเร็จเพราะฉะนั้นทันทีที่เขาบอกว่าผมพิชิตเอเวอเรสต์สำหรับพระอาจารย์นะ
ครับ
แท้ที่จริงเขาได้พิชิตยอดเขาในใจด้วย
ครับ
คือยอดเขาแห่งคำดูถูกที่คนอื่นโยนใส่สังขารของเขาแต่เขาไม่สน
อืมครับ
คนเรานั้นเมื่อมีความเพียรนะอะไรอะไรก็ขวางไม่ได้
ครับว้าว
มีพุทธสุภาษิตนะอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกท่านบอกว่า
ครับ อืม
ความเพียรของคน
ครับ
ต่อให้เทวดาก็ขัดขวางไม่ได้
โอ้โห
เอาไปใช้นะ
ครับ
อืม